สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้ พระกุนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ นี่เป็นพระกุลพบุรีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อชินเขียวนะครับ หรือว่าถ้าพูดตามหลักนะครับ ก็เป็นชินอุทุมพรนะครับ เนื้อชินอุทุมพรนะครับ หรือว่าชิ้นเขียวนั่นแหละนะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่สุดยอดสายเหนียวนะครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ ก็ มีขึ้นจากกรุเนี่ยโอ้โหเยอะนะครับ มี พิจิตรเพชรบุรีนะครับลพบุรี สุโขทัยกำแพงโหเยอะมากนะครับ แต่องค์นี้เนี่ยเป็นลพบุรีนะครับ เป็นนารายณ์ทรงปืนนะ เป็นพิมพ์นารายณ์ทรงปืนนะครับ นี่ก็จะมี พระนาคปกตรงกลางนะครับ พระนาคปกตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี เหมือนแบบ ปางยืนเปิดโลกนะครับ แบบนี้นะครับ ยืนอยู่ข้างสององค์นะครับสององค์นะครับ นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าพิมพ์นารายณ์ทรงปืนนะครับ พระชินเขียวเนี่ยสุดยอดความเหนียวอยู่แล้วนะครับ คนโบราณหรือว่าเซียนโบราณเนี่ยเขารู้กันดีนะครับนี่แบบนี้เนี่ย ถือว่าเป็นพระเครื่องสายเหนียวที่ รู้จักกันดีนะครับ องค์นี้เป็นลพบุรีนะครับ องค์นี้เป็นลพบุรีนะครับ องค์นี้พิเศษมากนะครับ พิเศษมากด้านหลังเป็นยันนะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ เป็นยันอักขระ ของโบราณแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหลังลายผ้านะครับ หรือว่าหลังเรียบนะครับ องค์นี้เป็นหลังยันนะครับ กว่าที่จะทำมาได้เนี่ย พี่ๆลองคิดดูนะ คนโบราณเนี่ยหรือว่า พระเกจิหรือ เอ่อ เจ้าเมืองในสมัยนั้นเนี่ยกว่าจะทำมาได้หรือว่าให้ผู้มีวิชาอาคมเนี่ยทำยันทำอะไรเงี้ยมาเนี่ย ต้องพิเศษจริงๆนะครับต้องพิเศษจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปดูเลยนะครับ ไปดูเลยว่าวิธีการดูเบื้องต้นเนี่ยดูยังไงนะครับ ดูยังไงนะครับนี่อ่ะ พี่ๆส่องไปนะครับส่องมาในเนื้อนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีคราบเห็นไหมมีคราบกุเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ อันนี้จะออกเกือบจะเป็นสนิมแดงแล้วนะนี่เรื่อยๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ พี่ๆสังเกตดูเม็ดไข่ปลานะครับเอ่อดูเม็ดเป็นไข่แมงดานะเป็นไข่ขาวๆใสๆเนี่ยเม็ดใสๆเนี่ย นี่เห็นไหม เม็ดใสๆนะครับเนี่ยต้องเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ ต้องเป็นใสๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเอ่อคราบคลุมแบบขาวจั๊วะเลยเงี้ย ไม่ดีนะครับเนี่ยต้องเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้แป๊บนึง นี่ เห็นไหมนี่ นี่สังเกตดูนะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเดี๋ยวผมหาเหมาะๆก่อนนะครับนี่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  พี่ๆดูนะ ตรงนี้นะ จะเป็นไข่เนี่ยไข่เนี่ยจะเป็นผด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 นะครับเนี่ยตามตามองค์พระเนี่ยจะเป็นผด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 จะเป็นใสๆเหมือนไข่ เอ่อน้ำมันพืชเรานะครับเอ้ยน้ำมันหมูเรานะครับ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม เม็ดผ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 ดแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่สังเกตดูนะจดจำให้จดจำให้แม่นๆนะครับผมก็อธิบายไม่ค่อยแม่นเหมือนกันนะเดี๋ยวดูด้านหลังนะดูด้านหลังนะอาจจะนี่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 ด้านหลังนี่ชัดเจนเลย นะครับนี่ คราบกุนะครับที่เป็นไข่เนี่ยจะออกสีเหลืองๆน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับนี่ นี่เห็นไหมนี่ เนื้อพระนะครับเนื้อพระนะที่เป็นตะกั่วนะเขาเรียกว่าปานดำเนี่ยปานดำเนี่ยเนี่ยจะขึ้นเป็นปานๆแบบเนี้ยเป็นปานๆดำๆแบบเนี้ย ต้องมีนะครับไม่มากก็น้อยก็ต้องมีนะครับเขาเรียกว่าปานดำนะครับเขาเรียกว่าปานดำนะครับนี่เห็นไหม จะขึ้นแซมกับเนื้อตะกั่ว นะครับเห็นไหมนี่แบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่ต้องมีนะครับไม่มากก็น้อยก็ต้องมีนะครับนี่เห็นไหมทั่วองค์พระเลยเห็นไหม นี่แบบนี้เกิดเกิดจากนะครับเกิดจาก เขาเขาเรียกว่าเหมือนแบบว่า ผมก็อธิบายยากนะเป็น คล้ายๆว่าสนิมตะกั่วนะครับสนิมตะกั่วนะครับผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปีนะครับหลายร้อยปีนะครับพระลพบุรีพี่ๆก็ลองคิดดูแล้วกันว่าลพบุรีเนี่ย ผ่านมากี่กี่ร้อยปีนะครับนี่เห็นไหมนี่ปานดำ แบบนี้นะครับปานดำแบบนี้นี่ในเนื้อพระยังมีเลยนะครับนี่แทรกอยู่กับตามไขตามตามเนื้อตะกั่วนะครับนี่เห็นไหม มีทั้งหมดเห็นไหมครับเนี่ย เขาเรียกว่าปานดำแบบนี้เป็นพระดูง่ายนะครับ นี่ ส่งงานประกวดที่ไหน ก็ต้องมีรางวัลนะครับแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะผมจะบอกไว้ก่อนนะครับสมบูรณ์มากนะครับนี่ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่สุดยอดความเหนียวนะครับสุดยอดความเหนียวนะนี่อันนี้เป็นพระร่วงเอ่อโทษทีครับเป็นนารายณ์ทรงปืนนะครับชื่อนี้เนี่ยไม่ได้มาแบบฟุกๆแน่นอนนะครับผมคิดไว้อย่างนั้นเลยนะครับนี่ก็วันนี้ก็เอามาให้พี่ๆได้ศึกษาเท่านี้นะครับก็ลองพิจารณานะครับเผื่อพี่ๆไปพบเจอนะครับก็ เผื่อจะได้เช่านะครับแบบนี้มีราคาเช่าหากันหลักหลายๆพันนะครับหลายๆพันนะถ้าเป็น พระร่วงหรือว่าเป็น มเหสวนเนี่ยก็จะเป็นอีกกุหนึ่งมีหลายกุนะครับก็จะมีราคาหลายๆหมื่นแบบนั้นนะครับเนี่ยก็เอามาให้พี่ๆได้ดูกันเผื่อเอาไปต่อยอดนะครับดูพระอย่างอื่นนะครับนี่สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะครับเอามาแบ่งปันความรู้นะครับพี่ๆที่มีพระเครื่องนะครับอยากจะให้เช่าบูชานะครับก็ติดต่อมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ